สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นางจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูนี้นะคะ หมกไข่ใส่เห็ดเข็มทองจ้า เราก็จะ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ก็จะมีไข่ค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะ
Wow.
ก็จะมี น้ำปลา ผงปรุงรส ผงนัว ปลาร้านะคะ
Wow.
ก็จะมีผักคุณตู่ค่ะ หอมแดงนะคะ ก็พริกค่ะ
Wow.
พริกลูกโดดนะคะ นางใช้พริกสีเขียวค่ะ เพราะนางจะไม่โขลกใส่ไปรวมกันนะคะ เพราะว่านางไม่กินเผ็ดค่ะ นางทำไว้ให้เด็กๆแล้วก็คุณพ่อนะคะ นี่ค่ะ นางก็จะมาตัด ใบตองนะคะ ใบตองนางก็จะฉีก มาแล้วก็มาพับครึ่งนะคะ แล้วก็ตัด ให้เป็นรูปทรงวงรีค่ะ นี่นะคะ ตัดเฉียงขึ้นไป นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นรูปทรง แบบนี้นะคะทำเป็น ตัดเฉียงขึ้นไปตรงมุมค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้ว ก็จะ เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วนางก็จะทำอีก แผ่นหนึ่งไว้รองข้างในนะคะ เพราะว่า นางใช้2แผ่นค่ะ อีกแผ่นนี้นางจะทำเล็กกว่าอัน แรกนะคะ นี่ค่ะก็จะ ทำเป็นลักษณะแบบนี้ 2ชั้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไข่ค่ะ นางก็จะตอกไข่ไว้นะคะ นางใช้ไข่ประมาณ7ใบค่ะ แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ นางจะหั่นเป็น3ท่อนนะคะ เทผสมรวมกันไปเลยค่ะ นางก็จะ นำหอมไปโขลกแล้วก็มาเทรวมกันเลยนะคะ โขลกหยาบๆนะคะ ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็โขลกพริกใส่รวมไปเลยนะคะ แต่นางทำแบบนี้นะคะ เพราะว่า นางทำให้เด็กๆทานด้วยแล้วก็ให้พ่อด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ผักคุณตูลงไปนะคะ
Wow.
แล้วก็ เอาเครื่องปรุงทั้งหมดเทรวมไปเลยค่ะ ปลาร้านะคะ นางก็จะใช้ส้อมค่ะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ
Wow.
นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการ ห่อหมกแล้วนะคะ นางก็จะใช้ทัพพีตักใส่ใบตองนะคะ แล้วทำการ ห่อเลยค่ะ นี่ค่ะ นางก็จะพับแบบนี้นะคะ แล้วก็ กดตรงมุมพับเข้ามา แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นางก็จะใช้ใบตองเพื่อที่จะกลัดตรงกลางอีก ครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ หมก ไข่ใส่เห็ดเข็มทองค่ะ นางก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทำ ไปจนเสร็จค่ะ นี่ก็ได้เวลา ตั้งไฟแล้วนะคะ เพื่อที่จะนึ่งหมกค่ะ เปิดเตาเลยค่ะ นางก็เทน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ซึ้งอะค่ะมานึ่งนะคะ
Wow.
เราก็นำหมก ทั้งหมดมาลงไปนึ่งค่ะ นี่ค่ะ
Wow.
นางก็จะปิดฝาไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะก็ได้เวลา 20 นาทีแล้ว นางก็เปิดฝาก็จะนี่เลยค่ะ สุกแล้วนะคะ หมกไข่ใส่เห็ดเข็มทองของเรา นี่ค่ะนางจะแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วหมกไข่ใส่เห็ดเข็มทองของนางพร้อมรับประทานแล้วค่ะ
Wow.
ไปค่ะ ไปหม่ำกันเลยนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย